ครับสวัสดีครับเรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับวันนี้นะเราก็อยู่ในแอปนะครับไทยเชสดูเอลนะครับ มาพบกับผู้เล่นทางบ้านนะครับผู้ที่มีเรตติ้งนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ครับก็ไปนะครับ เรามาดูกันครับว่าวันนี้นะครับไก่เก้าฟ้านะครับจะเล่นเป็นรูปอะไรนะครับ ขุนพลคู่มาแล้วนะครับก็ มาไปครับ นะครับ ไปครับ เบี้ยคู่กลางเจอเบี้ยคู่กลางนะครับ นะครับ เสริมไปครับ นะครับก็ ขึ้นขุนครับ มาไปครับ นะครับ มาไปอีกครับ ตีเบี้ยมาแล้วนะครับก็ ไปครับ เรามาลองมารอก่อนนะครับ ตำแหน่งนี้เราเอายังไงดีนะครับ เปิดเบี้ยขึ้นไปหรือว่าเอาเรือมาลองก่อนนะครับ ไปครับเปิดเบี้ยขึ้นไปครับ เอาเรือมาลองก่อนคือทางทางด้านขวามือซ้ายมือของเราเนี่ย ก็จะอันตรายพอสมควรนะครับ ตำแหน่งนี้ก็กินกันครับ ไปครับ อย่างน้อยนะครับเราก็กักนะครับว่าไม่ให้ เอาเบี้ยตัวนี้กินเข้าไป เราเดินม้าไปจับได้ไหมครับ จับเฉยๆนะครับ เดินม้าไปจับครับครับ ผมว่าน่าจะ work กว่านะครับ จะกินโคนฟรีนะครับ ก็เป็นเกมสิบห้านาทีนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับอ่าตำแหน่งนี้ก็ เอาไงต่อดีครับนะครับ เอาเรือมากดนะครับ อีกลำหนึ่งมานะครับ โชะนะครับ มาลองบ้างนะครับว่าอนาคตจะมีการไซส์กันในตำแหน่งนี้นะครับ สีดำจะทิ่มใส่โคนเราหรือเปล่ากินนะครับ เลือกที่จะกิน ก็คงต้องใช้เบี้ยกินขึ้นไปนะครับ ไปครับ ขุนเราพร้อมที่จะหลบนะครับ ตอนนี้หน้าขุนสีขาวโล่งมากครับ เกมนี้ก็เป็นม้าอุปการขวานะครับ ก็ เม็ดขึ้นไปนะครับ โชกขึ้นไปนะครับ เอาเม็ดมาต่อหรือเปล่าครับ เม็ดมาต่อเรามากินโคนได้นะครับ ถอยโคนกลับไปนะครับ ถอยโคนกลับไปในตำแหน่งนี้ก็ แทงไล่เม็ดนะครับ แทงไล่เม็ดนะครับตำแหน่งนี้นะครับ ก็ ไปนะครับ ตอนนี้คือเราได้แท่นนะครับ <coughs> ได้แท่นหมากเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตาต่อไปครับ เป็นตาของสีดำเดินนะครับ สีดำเดินเม็ดมานะครับ เดินเม็ดมาในตำแหน่งนี้เราก็ หงายนะครับ หงายขึ้นไป หงายขึ้นไปไม่ดีนะครับ ก็ เสริมนะครับ เสริมโคนเข้าไป ทิ่มไล่เม็ดนะครับ ไปครับ กินเข้ามาแล้วนะครับ กินเข้ามาแล้วก็เสริมนะครับ เสริมโคนขึ้นไปอีกครับ เอาม้ามาต่อนะครับ ต่อม้าเรานะครับ ไปต่อนะครับ เสริมม้าไปครับ เสริมม้าไปเขาเอาม้ามาอีกตัวหนึ่งล่ะนะครับ จะเกิดอาการนะครับ เกิดอาการเจขึ้นมาทันทีนะครับ กินนะครับ จังหวะทีเดินนะครับ แล้วก็เอา เอาเรือขึ้นไปก่อนนะครับ บังคับนะครับ ตำแหน่งต่อไปก็ ม้านะครับ เสริมม้าขึ้นไปหนึ่งตัวครับ เปิดนะครับ ให้เรือนะครับ ได้ส่อง ส่องขุนต่อเรือนะครับ ต่อเรือในตำแหน่งนี้เขากินเราได้หงายนะครับ นะครับ ไม่ว่ากันครับ ไปต่อครับ ม้าไปครับ เรือกินนะครับ ได้หงายเบี้ยหนึ่งตัวนะครับ เบี้ยไล่ม้านะครับม้าต้องมาจับนะครับจับกินโคนจับกินเบี้ยนะครับ ตำแหน่งนี้ก็ มีโอกาสนะครับ นะครับก็กินก่อนนะครับ ตั้งเข้าไปครับโคนตั้งหน้านะครับ ลุกเราหนึ่งทีนะครับ สมควรจะหลบนะครับ หลบไปในตำแหน่งไหนนะครับ หลบครับ โคนกินแล้วนะครับเรือไปครับ รุกไปหนึ่งทีนะครับ กลับมาในตำแหน่งนี้นะครับ ตาต่อไป ก็จะเดินอะไรดีครับตำแหน่งนี้นะครับ เสริมโคนครับ เสริมโคนขึ้นไปครับ เราจะเอาโคนไปไล่ม้ากินแล้วนะครับ ม้ากินก็ ตำแหน่งต่อไปนะครับเสริมโคนไปอีกนะครับ จับกินโคนได้ไหมนะครับ จับกินโคนโคนก็ไหลลงมานะครับ ไปครับ จะต่อเรือนะครับต่อเรือก็จำเป็นนะครับต้อง รุกหนึ่งทีนะครับ สกัดตาม้านะครับ แล้วก็เสริมโคนขึ้นไปนะครับ ขุนมาแล้วนะครับ อ่าเราให้ตกตาแปดดีไหมนะครับ เสริมโคนขึ้นไปครับ มาถอยหลังกลับมานะครับ ตำแหน่งนี้ ลุกกินม้าก็ได้นะครับ ม้าตัวนี้เป็นอุปสรรคกับเรานะครับ ไปครับ กินนะครับ เดินขุนขึ้นไปได้ไหมนะครับ ไปครับกินครับ ไก่เก้าฟ้าเป็นคนคิดช้านะครับก็โปรดรับชมนะครับ รับฟังด้วยความบันเทิงนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับก็ ถอยม้ากลับมานะครับ ระเบิดมาแล้วนะครับทิ้งเรือนะครับ ผู้ต่อสู้คงจะลืมนะครับ กินลุกไปหนึ่งทีนะครับ ผู้เล่นเรามีเรตติ้งครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ นิ่งไว้นะครับที่เรือออกไปก่อนนะครับ โดนกินแล้วนะครับ เสริมขุนเข้าไปนะครับ ถ้าเดินโคนขึ้นมาตรงๆข้างขุนก็จะลุกไปหนึ่งทีนะครับ ลุกครับก็ดึงขุนขึ้นมาด้านบนนะครับอ่า นะครับ ถอยนะครับ ถอยตำแหน่งนี้ก็ ไปครับ กลับมาลุกหนึ่งทีนะครับ ผู้ต่อสู้จะนับสิบหกไม่ได้นะครับมีเบี้ยความสองตัวนะครับก็ กินครับ ผู้ต่อสู้ท่านนี้นะครับก็เป็นผู้เล่นนะครับที่ ขุนไปครับ ก็ผู้ต่อสู้ยอมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับ ก็รอผู้เล่นนะครับ ผู้เล่นเราจะเดินหรือเปล่านะครับ ก็คงไม่มีปัญหาครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ